ของมาถึงแล้วครับ ตอนนี้ช่างมาแล้วครับ อันนี้ที่เราชุบมานะ
น้ำมันนี่พี่นี่เอาไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้ช่างใครจะเจียอะไรไม่รู้
เตรียมน้ำ
หลายอย่างอยู่
น้ำใส่แล้วก็น้ำ น้ำมันน้ำมันกระขาด
อันนี้ก็จะเปลี่ยน
โอ้ร้อยยี่ห้ายังมีขวดด้วย
จะเปลี่ยน้จะเปลี่ยนบูท
โอ ร้อยยี่ห้ามีควันได้ยังไง รถซิ่งอ่ะ
คนไหลคนไหล
โอ้ รถแซมซิ่งอ่ะควันออก นี่
มันยากนี่
ฮะ
ยากไหม
ต้องเอางัดนะปินเนี่ยหก
เขาก็แนะนำมาดิถ้าถ้าเปลี่ยนอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน บูทตัวนี้ด้วย
เป็นบูทใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นรอยเหมือนเดิม
เอาบูทอยู่ข้างในไว้ใช่ไหมครับ
นี่ไงบูท มาร์ค นั่นนี่มันเย่ไหม
โอ้ยากเหมือนกันด้วยนี่
พอพี่งัดไปเยอะมาแกก็เย่เข้าไปในรูเห็นไหม นี่เย่ตรงนี้นี่นะ พี่ตรงไป แย่ไม่เข้าเลย เย่ให้มันเข้าดีตรงเนี้ยตรงที่พี่อันนี้เนี่ยนี่เย่ตรงเนี้ย มันก็เอานี่ออกสิ อืม อย่าไปเย่ตรงปลายนั้นเย่ตรง ที่มันมีเยอะออกมานะ เออ ปล่อยดีเย่มาเลย เตรียมน้ำเตรียมน้ำมันครับมา
ปิ้นล็อก เขาเรียกอะไรนะบูทประคองบอก
ครับบุตรประคองเกณฑ์
บูทประคองแกน ต้องสั่งจากศูนย์เลย
บุตรประคองเกณฑ์
อุตรดิตถ์โอ้มาหากินไกลแถวอีสานเลยแถวเหนือไม่มี ที่ซ่อมป่ะ
หมีแต่ ผมออกจากบ้านมานาน
อ๋อ
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก ภาคเหนือเจอเจอหนักเลยเนาะปีนี้
อืม ท่วมเลยบ่
โอ้ยเพชรบูรณ์ตัวนี้สุโขทัย ถึงราคาเลย
เพชรบูรณ์สุโขทัย ท่วมหมดเลยบ่
หลังคา ถึงราคาเลย
โอ้ตีให้มันแตกเลยบ่
ตีให้มันอ้าออก
อ๋อ ทีนี้ก็น่าจะอยู่ได้ทนด้วยเนาะ
ทนครับ
แปลว่าบูทตัวเก่านั้นมีมีรอยอยู่บ่
นี่ครับ
บูทตัวเก่าเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนออกมันจะขูด
เป็นเส้นตามไอ้เกณฑ์
อ๋อเส้นเหมือนเดิมบ่
เป็นเส้นตามเกณฑ์
อืม ดูสิมันเป็น ยังไง อ่า
เนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้แบบ ให้มันสึก
ถ้าเราใส่ไปปุ๊บมันก็เป็นเส้นเหมือนเดิมอีก
ครับนี่ข้างในเป็นแบบนี้
ขูด อ๋อ อันใหม่มันจะ เนียนเลยนะ
ครับ
มันเคลือบอะไรมาบ่นี่
ใช่ เคลือบเป็น สารอะไรสักอย่าง
อืม
นี่อันนี้ก็เคลือบ
อืม
สารลื่น เอออ้วนเท่หมา ดึงไอ้นั่นออกเลยแล้วก็ล่าง
ขัด
ล้างแฟบล้างมือ ทำความสะอาด
นี่ขัดกัน
เป็นสี่พัน สี่พันเหรอ นั่นแหละครับ สี่พันกว่าเกือบห้าพัน
โอ้เนียนเลยเว้ย มันขัดขัดอย่างดีเลยนี่มันว่า
ใช่ครับมันจะ
อืม
ขั้นแรกมันจะจุ่มลงไปในน้ำยาในน้ำยาให้
เออ
ให้อันเก่ามันออกหมดให้เหลือแต่เหล็ก
เออ อ๋อ
มันมันมีที่จุ่มเนี่ยมันจะลงไปอย่างนี้เลยผมเห็นแล้วผมเคยเข้าเข้าไปดูแล้ว
บ่อ๋อ บ่เขาให้เข้าไปดูบ่
เข้าไปดูอยู่นู่นอยู่อยู่ที่
อ๋อ มันมันขัดออกให้หมดเลยใช่ไหม
ไม่มันจุ่มลงไปปุ๊บมันลอกออกเลย
บ่
ครับ
ไอ้พวกนี้มันลอกออกเลยบ่
ใช่
อ๋อ
มันมันมีมันมีอันนี้จับข้างบนปุ๊บแล้วก็ห้อยลงไปจืด
เออ
ออกหมดเลยเหลือแต่เหล็ก
ออกเหลือแต่เหล็กใช่ไหม
แล้ว
แล้วก็
ตอนชุบล่ะ
แล้วคราวนี้ตอนชุบมันก็เอาลงไปในในน้ำยาชุบมันแหละ
อืมแต่
มันก็หย่อนลงไปเหมือนกัน
แต่มันก็ขัดก่อนใช่ไหม
ไม่ออกมาปุ๊บถึงจะขัด
อ๋อ
ครับ
มันออกมาปุ๊บถึงจะขัดใช่ไหม
ใช่
แปลว่าไอ้ไอ้นี่มันหนาไหมไอ้เคลือบตัวเนี้ย
ประมาณสัก
ชุบ
ประมาณห้ามิลได้มั้ง
โอ้แปลว่าหนาอยู่งั้นน่ะ
จาก จากเนื้อเหล็กอะ ประมาณห้ามิลนะครับ
ประมาณห้ามิลนะ
แต่เขาเขาถึงคิดไงว่ามันเป็นมากเป็นน้อยอะ
อืม
ครับ ถ้ามันเป็นร่องลึกมันก็เขาก็คิดแพง
อันนี้มันเป็นขูดขูดเนาะ
ครับมันเป็นลึกเป็นเส้นลึก
สามอันนี้สามพันห้า
ถ้ามันเป็นเส้นนี้นี่เขาก็อาจจะไม่ถึงสามพันห้า
อืม
อาจจะสองพันกว่าอะไร
แต่เป็นร้านร้านไม่ใหญ่ดิ
โอ้ร้านนี้ทำเนี่ยสุดยอด
อืม
ทำแต่ไอ้กระบอกเนี่ยแกนเนี่ยแหละ
ร้านนี้ทำดีทำ
อืม
แถวไหนมาหมดเลย
บอก
นี่มีอยู่
แต่มันแต่มันอยู่ใน
ในทุ่งนา
เออในทุ่งนาในหลืบในอะไร
ที่แรกเขาอยู่ด่านไอ้เขาอยู่ด่านเกวียน
บอก
แล้วเขาย้ายมาสงสัยที่บ้านที่อะไรแล้วมั้ง
อืม โอ้ใหม่กิ๊กเลยอะ
แล้วถ้าซื้อใหม่มันกี่บาท
ซื้อใหม่น่าจะเป็นหมื่นนะมั้งถ้าไม่แปดพันก็หมื่นนะผมว่า
เป็น
ใช่ไหม
ใช่ แต่มันเป็นของจีนนะนะใช่
อืม
มันมันไม่ค่อยดีป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยแต่
<laughs>
แต่มันก็ มันก็ใช้ได้นะของจีนมันไม่มีปัญหาเลย
โอ้ย
เอาเนี่ยมาล้าง
เนียนเลย เดี๋ยวมาดูตอนใส่อันนี้ช่างกำลังขัดอยู่